ไม่สระไม่สระ
ตอนนี้ครับบรรยากาศ หลังจากเราทานข้าวเย็นเสร็จแล้ว เตรียมตัว ลงทะเล
บรรยากาศยามค่ำคืน
ตอนนี้น้ำทะเลกำลังลดครับ เพื่อที่จะไปเก็บหอยและปลาหมึก
ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มกว่า เริ่มมาแล้วครับ คือน้องสาวเริ่มมากันแล้ว
หลังจากเราเตรียมของกำลังจะลงครับ ตอนนี้ยืนดูนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
ทางนี้ก็นั่งคิดถึงแฟนที่อยู่ทางบ้านครับตอนนี้
ทะเลด้วยกัน จุดพลุ และดอกไม้ไฟ
ถ้าลงคลิปก็ คุยกับลูกสาวอยู่ครับ ส่วน นัฐกิจครับคิดถึง หมีน้อยอยู่ครับตอนนี้ กำลังคุยกับหมีน้อยอยู่ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ เดินไปอีกรอบไหม พูดถึงกิจถ้าเกิดบ้านเป็นหลังนี้ถ้าเกิดหลังละ 50,000 คุ้มนะ ได้ แสนนะ ยังมีครบในห้องครัว
ก็ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ไง นี่ ทางลง มองไม่เห็นทางลง กล้องไม่เห็นเลย กล้องมืดมากไม่เห็นเลย ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะครับ
ไม่ได้ก็เป็นหลัก
ไม่ได้สักอย่าง
ถึงเราจะไม่ได้อะไรติดมือกลับไป
ไม่ต้องเอาอย่าไปเอา
แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำตามความฝันที่เราวาดฝันไว้นะครับ
โอ้ชายหาด
ชายหาดยามค่ำคืน
ชุนเด
มันเป็นอะไรที่
ชุนจังเด
โรแมนติกมากๆเลย
แล้วก็นั่งดิ
มันหนักไหม
ไม่หนักมันลากได้ นั่งก็นั่งแต่ต้องนั่งยอนะ มันเปียก มันปวดน่องไง
มันเหมือนน้ำแข็ง
มันก็หนืดเลย
มีกว่าใช่ไหม
แต่ก็ลากได้แต่จะไป ลองนั่งกันดิ
ยังแข็งเลยก็แบบนี้จะมาใส่หอยตรงนั้นเป็น
หลังจากไปเดินหาของทะเลมา แต่ไม่สามารถหาอะไรติดไม้ติดมือกลับมาได้เลย กลับมาก็ต้องมาต้มมาม่ากินครับ เพราะหิวมาก เดินเป็นเวลาตั้ง2 ชั่วโมงกว่า ดื่มด่ำกับธรรมชาติยามค่ำคืน
พังละเอาแก้ก็ได้
จุดเตาอยู่พักใหญ่ก็ยังไม่ติด จะได้กินไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวติดแล้ว <laughs> อ้าวดับอีกแล้ว
อยู่ในบ้านนี่ ตอนมันจริงมุมมานี่ฮะ
พี่โอ้โหกินทานนี่หรอ
ตอนนี้หนูว่าจริงมุมมาแล้วนะลูก
กินทาน เดี๋ยวพี่โนเจียอาบน้ำหอเสียงานหรอ พี่โนเจียใช่ไหม
พี่โนเกียสิ
พี่หนังกี่คนอ่ะ
นี่ดูพี่โนเกียสิ
พี่โนเกียใช่ไหม
พี่โนเกียอยู่นี่ไง พี่โนเกียอยู่นี่ไง
พี่โนเกียโตเหรอ
เหรอ
พี่โนเกียโตเหรอ
เนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะ
โอ้เหรอ พี่พ่อ
หมูร้องไงลูกหมูร้องอู้อู้อู้อะไร หมูร้องไง เนี่ย หมูร้องไงลูก
โอ้ยได้ก็
ไม่มีใครกินด้วยเลย สรุปต้องกินคนเดียวอีกแล้ว ฮ่า
เก็บตบปากมาแล้ว เขาเอาเก็บตบปากมาแล้ว
คืออะไรดิ โอ้ยเท่าไหร่นะ60,000 6,000 เออ9,000
คุ้ม
คุ้มมากเลย
สุดๆน้ำไม่นะ
หมูนี่ที่เราซื้อเท่ากันอ่ะ
9,000
เยอะมาก
ผมกินไปเลยผม
ไอ้ก้อนนั้นอ่ะ
เออก้อนนั้นเลย
ผมกินหมักชูรสเยอะผมกินน้ำเยอะมากเลยไม่เชื่อ
ไม่ใช่ชูรส
รสดี
ใส่รสดีชูรสไม่ใส่เยอะหรอก
ผมกินชูรสนี่กินชูรสผมกินน้ำ
ชูรสหมดยังบอกพี่เจ้ามันชูรสมีนิดเดียว
ขวดที่สองอ่ะนี่
อันนี้นุ่นหรือเปล่าน้ำจิ้มหรือเปล่า
กินน้ำเอากินน้ำเอา
หม้อเราจะไหม้ไหม
ถามว่าอร่อยอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องอร่อยแล้วรสดีนะ
เข้าเนื้อเนาะ
โหแล้วนี่ไปเก็บปูมาด้วยนะ
เห็นมันหมักไว้คืนนึงเนาะ
มันเข้าเนื้อหมดอ่ะ กินตรงไหนมันก็อร่อยอ่ะ ยิ่งถ้าคนกินใหม่ได้
เป็นไงครับ โอ้ ไอ้โหดปูเล็กก็กิน
ดูปูเล็กก็กินครับ
นี่ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่ไปหามา
นี่เป็นไงเก็บหอยไม่ใช่เก็บหินมาด้วยเก็บหินเพื่อส่งไปญี่ปุ่น <laughs> ไปให้แม่
แน่แน่แน่
หอยสังเหรอ แม่ชื่ออะไรนะ
ฮะ
แม่ชื่ออะไรนะเอาที <laughs> เอาเมื่อคืนนะเอาไม่เหมือนนะ
กินทำไม
<laughs> ลืมเอาไม่เหมือนเมื่อคืนนะ
น้ำเย็นไหมโย น้ำเย็นไหม
โยเดี๋ยวไปปั่นจักรยาน โยจะเช่าสกูตเตอร์จักรยานปั่นกลับไปด้วยกันไหม
เข้าได้เหรอ
ได้ ผมไม่มีหมวกกันน็อกเอาหมวกกันน็อกกับผม
ไม่ไปไปโลดไม่อยู่แถวนี้แหละ
ผมเตรียมหมวกกันน็อกมา เมื่อวานโย
บรรยากาศตอนเช้านะครับ ตื่นมารับโอโซนออกซิเจนเต็มปอด อากาศดีมากๆเลย นี่ครับต้มยำกุ้งฝีมือแม่เลี้ยงทิพย์ครับ เดี๋ยวเราทานต้มยำกุ้งแล้วก็ ย่างหมูที่เราหมักมาจากบ้าน กินเสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานกันครับ หลังจากเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วครับ เราก็เตรียมตัวออกปั่นจักรยานกันได้เลยครับ
มหาสมุทรอันไกลโพ้น โยจะล่องเรือไปหาแม่ที่ญี่ปุ่นเปล่า
เออทั้งกระเป๋าเลย เขาจะไปชื่นใจเขาได้ไง
หลังจากกลับมาจากปั่นจักรยานเหนื่อยๆทานข้าวกันแล้ว ก็เตรียมตัวลงเล่นน้ำทะเลกันเลยครับ เล่นน้ำ
พอไหมยังกิน
กิจก็ยังโทรหาลูกอยู่ คิดถึงลูกมากเลยใช่ไหม
ลงทะเลกันแล้วครับ โอ้ที่ที่เราพักข้างบน
อ้าว แล้วน้องโยไปไหนเนี่ย หาตัวไม่เจอ
แดดร้อนมาก ทะเลชุนจังเดครับ น้ำกำลังขึ้นตอนนี้ น้ำขึ้นตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2ครับ แล้วจะลงตอนเวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาน้ำลง เต็มชายหาดเลยคนเล่นน้ำ
น้องโยมานั่งรอตรงนี้นี่เอง มิน่าตามหาตัวไม่เจอ
บรรยากาศดีมาก
ผมไปเล่นน้ำแหละ เล่นนะ ถอดสิไม่ใส่ก็ได้ถอดก็ได้แต่เราไม่เสีย อันนี้เป็นลมนะ
มันหมุนโทรศัพท์ไม่ได้เสร็จสิ้น โอ้น้ำขึ้นแล้วเหรอ น้ำขึ้นโคตรไวเลย น้ำขึ้นไวมาก
พอแล้วน้ำขึ้นเลยเนี่ยเหรอ แล้วหนูจะเล่นน้ำได้ยังไง
ก็ปิดเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ดิ หูน้ำขึ้นไวมากเลยแป๊บเดียว น้ำกำลังขึ้นครับน้ำทะเลกำลังขึ้น เอาไม้ดอกดิ
น้ำก็เขา
มาเล่นน้ำ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม